ชื่ออะไรแนะนำตัวหน่อย
ชื่อเดือนหนึ่ง
วันนี้จะมาเล่นเกมอะไรครับ
หมากฮอต
มา ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับ
โรงพยาบาล
อยู่ที่โรงพยาบาลเราก็เลยเสียงดังไม่ได้ใช่ไหม
ใช่
นี่คิดดีแล้วเหรอมาท้าพี่สู้เนี่ย
มา
พร้อมจะรับความพ่ายแพ้หรือยัง
อ้าว
อ้าว จะได้เล่นไหมเนี่ย จงน้อมรับชะตากรรม ความพ่ายแพ้เอาตาพี่แหละ
เดินสิเดินสิ
ไปก่อนเลย
แต่น้ำกิน
จะสู้ฝาป๊อปซ่าได้ยังไง
บ็อกซ่านี่กินแล้วแล้วแบบซ่าตัวระเบิดปะ
นี่ก็เวอร์ไปมันต้องมีการล่อซื้อเกิดขึ้นนะฮะจังหวะนี้
แป๊บหนึ่งรู้สึกว่าเดินผิดตรงนี้ต้องมาตรงนี้
เนาะ แต่พี่เดินผิดนี่เดินหนึ่งต้องกินตรงนี้เอานี้กิน
อันไหนไม่
ตัวนี้กินตัวนี้ <laughs> มันไม่
<laughs>
ไม่นึกเลยว่าจะหลอกไม่ได้สงสัยต้องเล่นแผนใหม่แล้วอ่าแผนนี้ดีแผนนี้ดีมาอุดอุด
โอเค
อุดอุดมาอุดกลับไม่โกง อุด
<laughs>
อุดแบบ advance อุดอะไรอุดไม่ได้แล้ว
เอ๊ะ อุ่นไม่ได้ได้เหรอ
ฝั่งนี้โดนโดน นี่เขาเรียกล้ำหน้าเข้าไปแล้วเฮ้ย นี่มามา
อะไร
อะไรเดินไม่ได้ต้องกินเดี๋ยวหักขาหักขา
อะไร อะไร ไม่กิน กินก็ได้ยอม
เรียบเรียบร้อยหนึ่งสองโอ้โหไม่โกงเลยเนี่ยเข้าฮอตเข้าฮอต
เฮ้ยกลัว
ไม่เดินไม่ได้อ๋อต้องกินนี่เป็นไงเดี๋ยวมันหักขานี่
อุ้ยไปแล้ว
บอกแล้วต้องยอมรับชะตากรรม เข้าฮอต
เฮ้ยไปแล้วว้าย
ขอถามความรู้สึกในการเดินตัวเมื่อสักครู่นี้หน่อย เดินมาเพื่ออะไร
ไม่เห็น
เราต้องได้รับการลงทัณฑ์
ไปแล้ว
อ๋อนี่คือเปิดทางให้เพื่อตัวต่อไปใช่ปะ อืมฉลาดมากงั้นเอาไปอีกเม็ดหนึ่ง เหลือสองตัว
ไปแล้วไหนสองตัว
อ๋อนี่อ่ะจัดไป อ๋อเข้าหัวเนาะ อ๋อดักดัก ไปไหนไปไหน
แป๊บหนึ่งนะ
จะไปไหน อ๋อจะกินเหรอดัก <laughs> ดักก่อนกิน
ดัก
กินสิ
อือ
เรียบร้อยขอบคุณที่ใช้บริการนะ ไปไหน
ไปเลย
<laughs> จะไปไหนจุดก่อน
ขอกลับหลังได้ไหม ขอกลับยาว
เรียบร้อยกินนิ่มกินนิ่ม
เอาใหม่
บอกแล้วอย่ามาท้าสู้
ไม่ได้ด่าดูเลยแก
เอามีสลับด้านด้วย <laughs> สลับทำไมเนี่ยมันเป็นเคล็ดเหรอมาอีกรอบหนึ่งก็ได้แบตนี่เหลือแบบหืม
มา
เข้าตะตุ่มแมวเนี่ย มาก่อนที่แบตจะหมดลมหายใจ จัดไปท้าผิดคนแล้วมหาอุด มหาอุด อ๋อรู้สึกว่าจะเงียบเลยนะช่วงนี้รู้สึกว่ามีสมาธิใช่ไหมฮะ ในการที่เลย
อะไรเนี่ย
อุดอีกอันนึงแล้วกันนะ จะอุดอะไรเยอะแยะเนี่ย อุดนะอุดซ้ำอุดซ้อนอืมถ้าเดินมาอย่างนี้เราต้อง ล้ำหน้าเข้าไป อย่าขึ้นมาอย่าขึ้นมาโอ้โหเดินทางไหนก็เจ็บ
เอาไง
เฮ้ยเดือนหนึ่งตรงนู้นเขามีขายลูกโป่งด้วย
เฮ้ย
สำหรับ
เฮ้ยพี่เอกเกิน
ต้องเลือกอันที่เจ็บน้อยที่สุด ไม่มีเลยนะเนี่ย
<laughs>
นี่ไงมาเอาไม่กินหักขาเนี่ยไม่กินเนี่ย
จ้ะ
เรียบร้อยเป็นไงล่ะนี่คือแผน This is a plan เป็นไง
รู้แล้ว
เฮ้ยเวน
รู้แล้ว รู้แล้ว รู้แล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ๋อเรียบร้อยเข้ามั่งเพื่อความได้เปรียบมามา เฮ้ยลืมดูที่ฐาน ตรงนู้นเขามีขายลูกโป่งจริงนะ
เฮ้ยอย่าโกงนะแม่
กินหมดแล้ววะเนี่ยอ่าเวนเฮ้ยโอ้โหสามตาเลยเหรอ
เลยนะ แล้วมัน
มันยังเหลือนี่อีกตัวนึง <laughs> โอ้หมดตัวอ้าวรีบเดินรีบเดินรีบเดิน
เออเออ
เรียบร้อย
เอ้ย
ปั๊บปั๊บเหลือตัวเดียวก็สู้
ว่าแล้ว ไอตัวเดียวก็สู้
จะหนีไปไหนจะหนีไปไหนต้อนต้อนไปไหนเอาหนีการจับกุมกัน
เอาละ
หนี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 
อ่ะหนีก่อนแล้วกัน
มีอยู่สามสี่ตัวยังจะหนีอีกเหรอ
ไม่เอาละเอาให้ตัวนี้กินไป
อันนี้คือให้กินนิ่มๆเลยใช่ไหมคือไม่ได้มีแผนอะไรรองรับใช่ไหมเมื่อกี้
ไม่มี
กินก็ได้
คุณรู้
กิน แบตหมด
เย้
เสมอกันเมื่อกี้พี่ชนะหนึ่งไงเดือนหนึ่งชนะหนึ่งก็ถือว่าเสมอกันไม่ใช่เหรอ
จ้ะ
จ้ะ
ไปแล้วค่ะอย่าลืมดู HEARTROCKER นะบ๊ายบาย HEARTROCKER นี่ใครอ่ะ
อันนี้ไม่รู้เหรอ